ที่ไหน เพื่อป้องกันไม่ให้ช่างแต่งหน้าปวดหัว เขาทำได้แค่ไปแบบหน้าเปล่า หวังยี่ป๋อเปิดเครื่องเป่าผมในลิ้นชัก และเดินไปข้างหลังเซียวจ้านก่อนที่จะโบกมือให้เขานั่งลง หวังยี่ป๋อตั้งลมร้อนให้อยู่ในระดับกลาง และเป่าอย่างระมัดระวัง เด็กผู้ชายวัย6 ขวบคนนี้ทำตัวเป็นธรรมชาติมากด้านการดูแลคน เซียวจ้านพูดขึ้นว่า อี้ป๋อทำไมเจ้าช่างห่วงใยข้านักข้าจะพึ่งพาเจ้าทุกอย่างในอนาคตเลยเหรอข้าควรทำยังไงดี หวังยี่ป๋อตอบพี่ว่า ก็ดีสิ พึ่งพาฉันทุกอย่างเพื่อที่คุณจะไม่จากฉันไป หลังจากการสนทนาหวังยี่ป๋อก็ปิดเครื่องเป่าผมและยกมุมปากขึ้นอย่างมีชัย <laughs> หวานไหม เซียวจ้านเอนศีรษะไปข้างหลังก่อนที่จะบอกว่า เหล่าหวังของฉันแสนหวานเหลือเกิน
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัว